นะคะ สนิมก็ปกตินะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะตัวนี้ทำเป็นสัน นะถึงตรงนี้เลยนะคะถึงร่องเลือดนะคะถึงร่องเลือดนะคะ ถึงร่องเลือดนะคะ ลายไม้พยุงชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะพยุงนะคะ ฮะ นะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแท้งนะคะ หมุดโมเสกรูเชือกครบนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.3 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ มา จัดโปรให้เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว 1,290 นะคะรวมส่ง นะจ๊ะ 1,290 นะคะรวมส่งงานขัดนะคะ เสียงมันเข้านะคะเล่มที่สอง นะเล่มที่สองนะคะทีนี้ เล่มนี้ไปแล้วเล่มที่สอง มานะ เหล็ก HP9 นะคะทำลายใบมีดนะคะเล่มนี้ ให้ดูชัดๆนะคะ ด้าม ฟูแทงนะคะฉลุพยุงนะคะ สัญญักนะคะสัญญัก ตัวนี้นะคะ ทำจนถึงลายใบมีดนะคะสัญญัก ฟูแทงนะคะ สัญญักสวย หมุดนะคะโมเสกรูเชือกครบนะคะหมุดโมเสกรูเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.6 นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว 1,290 นะคะรวมส่ง เล่มที่3นะคะ ทำลายใบมีดนะคะหมุดโมเสกเหมือนกันนะคะ โมเสกทำเองหมุดมันเหลือสำไหนก็ดอกสำนั้น <laughs> ทำลายใบมีดโบวี่นะเล่มนี้นะคะ สันหยักตรงนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะคะ ลูกค้ามา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว 1,000 นะคะ 290 นะคะ รวมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะ ไม่อย่าง มาเบียดอย่างก็ นี่นะ เล่มที่ 4 มาเชเต้ มาเชเต้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเชเต้นะคะเล่มนี้ ด้ามไม้พยุง นะทำลายใบมีดออกเฉียงนะคะเฉียงแนวเฉียง นะคะไม่ตรง นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ นะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 41 ท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 6 ท่านนะคะ การไลฟ์สด 2 ช่องนะคะวันนี้ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.5 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะ จะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 นะคะ 290 นะคะ รวมส่ง นะคะ 1,290 รวมส่งนะจ๊ะ มาจัดโปรให้แล้วพร้อม จัดให้แล้วก็ต้องพร้อมโอน เล่มที่ 5มาเชเต้ มาเชเต้ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง หมุดมือเสกโรเลยเชือกครบฉลุรังผึ้ง หมุดมือเสกโรเลยเชือกครบ เหล็ก HP9 นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป นะคะลูกค้า ลมเหมือนฝนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เลยไลฟ์ก่อนเลยวันนี้ เดี๋ยวจุ๋มจะเอาไลฟ์นี่แหละเป็นอัดคลิปต่อนะคะทำเป็นคลิปต่อลงช่อง นะคะ ลายใบมีดแต่ละเล่มมันจะต่างกันนะลูกค้า ให้ดูเอาเองเด้อนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะทำเล่มต่อเล่มนะคะ เล่มต่อเล่มนะ ชิ้นต่อชิ้นเลยกรีดค่ะไม่มีงานปั๊มไม่มีเลเซอร์แน่นอน นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.4 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ ปึ๊บ มา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,290 นะคะ รวมส่งนะจ๊ะ ลุ้นแบบลายแบบนี้เนี่ย บางช่วงนะ 1,700 เลยนะ ต่อละเล่ม บางช่วง <coughs> โบวี่มา อันนี้จุ๋มเอามาลดให้นะ เล่มนี้ 1,000 บาท มีเล่มเดียวนะ 1,000 บาท ในเซตนี้นะคะ สันหยัก สวัสดีลูกค้าทั้ง 51 ท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 5 ท่านนะคะ อันนี้ทิ้งผิวไฟนะ จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ลูกค้า โบวี่นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มนี้นะคะ หมุดนะคะ มาเสกดูเชือกครบเลยนะจ๊ะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.4 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.3 นิ้วนะคะ มา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง งดปลายทาง